สวัสดีครับ หาปลูกไปเรื่อยครับ วันนี้ก็จะพามาดู กวักมรกต เจ็ดชั่วโคตรนะครับ ที่เรียกว่ากวักมรกตเจ็ดชั่วโคตรนี่คือชำไว้นานมาก กระบะนี้น่าจะ มีห้าถึงหกเดือนแล้วนะครับ <coughs> ตัวใบเขาเนี่ยเอาไปลงกระถางหมดแล้ว เหลือแต่ตัวที่เป็นก้านที่ไม่มีใบติด ซึ่งออกรากออกโขดมาน้อยมากออกมาสั้นมากนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไปลงกระถาง แยกแล้วก็เลย ทิ้งไว้ <coughs> ในกระบะเพาะชำแต่กระบะเพาะชำกระบะนี้เป็นดินดินปลูกเลยนะครับ ถ้าเป็นกระบะนี้ที่ชำทีหลัง อันนี้จะเป็นแกบล้วน แล้วกระบะนู้นจะเป็นทรายผสมแกบดำนะครับ อันนี้จะเป็นแกบดำล้วน อันนู้นเพิ่งเริ่มเสียบครับ ดูต้นไหนแก่ต้นไหนอะไรก็ตัดมาเสียบเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้ตั้งแต่เดือนยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดครับ มีรากมีโขดหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาไปลงกระถางเลยช่วงนี้ยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลา แต่อันนี้เนี่ย คือเขาไม่ค่อยมีรากมีโขดก็เลยปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ เอาปุ๋ยเม็ดสิบหก สิบหก สิบหกมาโยนลงไปบ้างนะครับ ก็เลย เมื่อวานเดินมาดูอ้าว แตกยอดซะแล้ว นี่ครับ <coughs> ห้าหกเดือน นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้ว ก็เลยเสียบทิ้งไว้เฉยก็มาไล่ดูก็ นะครับ สามยอด ก็นี่อีกยอดนะครับสี่ยอดห้ายอดแตกออกมาห้ายอดแล้วตอนนี้ ห้ากิ่ง ก็เดี๋ยวให้เขาโตอีกสักนิดจะแยกไปลงกระถาง ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยได้ดูแลต้นไม้ครับช่วงนี้ยุ่งๆที่ร้านหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลกลับมาดูอีกทีก็โอ้โหมียอดซะแล้ว <coughs> วันนี้ก็ฝนตกครับยังไม่ได้ออกไปร้านก็เลยแวะมาดู ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาลงให้ดูใหม่นะครับตอนนี้ก็ ยางอินเดีย <coughs> ยางอินเดียชุดนี้เป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับที่เห็น ชุดนี้เป็นชุดใหม่หมดเลย <coughs> เพิ่งเริ่มเอามาชำน้ำ นี่ชุดใหม่ชุดเก่าเหลืออันนี้ชุดกลางไม่ใช่ชุดเก่าชุดกลางเริ่มออกรากแล้ว นี่ชุดเก่าเหลือแค่นี้ครับที่ จะรอลงดินมีอยู่เจ็ดกระถาง ที่เหลือจะลงนะครับเห็นใบ สลัวสลัวอยู่ในโรงเพาะ แล้วก็ตรงมุมนู้นจะเป็นต้นที่ โตแล้ว ส่วนนี้ ใส่ใบสัก ใส่ใบสักออกรากแล้ว เตรียมลงดินครับ <coughs> อันนี้เป็น กวักโบราณ กวักโบราณยังไม่ได้ดูรื้อดูรากเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมีเวลาเราจะรื้อดูรากจะเอาลงกระถางใหญ่ อันนี้จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ